สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์ Facebook แบบงานไว ปลอดภัย การันตีคุณภาพไปลองทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเข้า Google แล้วค้นหาคำว่า www.tumhai-th.com สะกดแบบนี้ค่ะ www.tumhai-th.com กดค้นหาจากนั้นกดเข้าเว็บไซต์ทำให้-th.com ได้เลย พอถึงหน้าเว็บไซต์ให้กดสมัครใช้งานตรงด้านบน แล้วกรอกข้อมูลทุกช่องเพื่อทำการสมัครใช้งานนะคะ จะมีช่องชื่อผู้ใช้ให้เราสามารถตั้งเองได้เลยค่ะ ส่วนอีเมลก็นำอีเมลของเราใส่ลงไป รหัสผ่านให้ตั้งเป็นตัวเลข 8 ตัวนะคะ พอกรอกครบทุกช่องแล้วให้กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดสมัครใช้งานเพื่อไปหน้าต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเติมเงินเข้าระบบกันนะคะ วิธีการเติมเงินเข้าระบบให้กดคำว่าเติมเงินตรงด้านซ้ายมือ จากนั้นค่ะ ให้แอดไลน์ไปที่ LINE แอดทำให้มีตัวแอดข้างหน้าแบบนี้นะคะ หรือถ้าสะดวกคลิกลิงก์ไลน์ก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการแอดไลน์และทักหาแอดมินเพื่อเติมเงินนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ไลน์แล้วกดค้นหาเพื่อนนะคะ ตรงด้านนี้ จากนั้นค่ะ ให้นำ ID Line เมื่อสักครู่มาใส่ ID Line จะเป็นตัวแอดแล้วตามด้วย TUMHAI แบบนี้ค่ะ กดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปที่ไลน์นี้ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ ให้เราทักแชทไปได้เลยค่ะว่าเราต้องการเติมเงิน แอดมินจะตอบกลับมาพร้อมกับส่งช่องทางการเติมเงินเข้าเว็บไซต์มาให้นะคะ เราก็สามารถชำระตามช่องทางที่สะดวกได้เลย เมื่อเราทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราส่งเป็นสลิปหลักฐานการโอนเงิน และส่งชื่อ user ให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำการเติมเงินให้ยอดเงินก็จะโชว์ขึ้นในหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสั่งซื้อนะคะ ให้เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ ดูหัวข้อหมวดหมู่เลือกคำว่า Facebook ต่อไปหัวข้อบริการค่ะ ให้เลือกคำว่าเพิ่มไลค์โพสต์รูปวิดีโอ Facebook นะคะ เรียบร้อยนำลิงก์โพสต์ของเรานะคะ มาใส่จำนวนกดส่งวิธีการง่ายมากไม่ถึง 1 นาทีเลยค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ เราจะไปเช็คยอดกันที่หน้าโพสต์ Facebook ของเราว่ายอดขึ้นจริงไหม ให้เข้าไปดูที่รูปหรือว่าโพสต์ของเรานะคะ ที่เราสั่งงานไปว่าตอนแรกเรามีอยู่กี่ไลค์สักพักหนึ่งก็ให้กด refresh พอ refresh จะเห็นได้เลยค่ะว่ายอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นจริงด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้ยอดไลค์ Facebook แบบนี้นะคะ เข้าไปสั่งได้ที่ www.tumhai-th.com สะกดแบบนี้ค่ะ www.tumhai-th.com ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วยนะคะ